ครับจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราใส่ตัวงานผิวพื้นนะครับ แล้วก็ส่วน ของประตูหน้าต่างนะครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาใส่ในส่วนของ หลังคาแล้วก็เชิงชายนะครับ เดี๋ยวขอเอา หลังคาที่หายไว้กลับมาก่อนนะครับ โอเคนะครับหลังคานี้แล้วก็ให้เราปรับตรงนี้ให้เป็น ตัว พร้อมคัสสแควร์แล้วก็ปรับค่า depth ให้เป็น 0.1 นะ มันก็จะตั้งฉากกับตัวปลายจันทันแล้วก็มาที่หลัง เดี๋ยวปรับเป็นไว้ ปรับนี้หลังคานี้ ตัวหลังคาแล้วกดแท็บ โอเคหลังคานี้ ขอ edit กดปินนิดนึง ให้มันเสมอกับตัว ผนังแล้วก็จะก็อะไรกลับมา โอเคนะครับ มาที่ 3D ใส่ตัว เชิงชายก่อน ใส่ตัวเชิงชาย Architecture Facia โอเคครับ เลือกขอบนี้นะขอบบน ขอบนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ มาขอบนี้เรียบร้อยครับ3ด้าน ในส่วนก่อนด้านนี้เนี่ย มันไม่สามารถใส่ได้นะเพราะว่า ตรงนี้มันไม่ได้เป็นตั้งฉากแบบนี้เดี๋ยวเราจะใส่อีกตัวหนึ่งที่ทำไว้นะแต่ว่าตอนนี้มันเกินมา ก็ให้มาที่ด้านในแล้วกันนะครับ ขยับไปนี้ลงมานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะมุงแผ่นสุดท้ายแบบนี้แล้วก็จะใส่ตัวครอบตัวนี้ครับเดี๋ยวเราใช้คำสั่ง structure by face นะครับ แล้วก็ ตัดในส่วนนี้ออก เลือกโอเคตัวนี้แล้วก็ตัด pick line ก็ได้ จะได้แม่นหน่อย ขอทีมออก ทีม โอเคนะแล้วก็ ตรงนี้ โอเคครับแล้วก็ทีมเส้นนี้ออก เรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูก โอเคปลายเหล็กก็จะโดนตัดไป ทีนี้ก็จะมีอีกข้างคือด้าน เล็บ นะครับตัวนี้ เหมือนกันทำเหมือนกันครับก็ มาที่ structure by face นะครับแล้วก็ เลือก by face นี้แล้วก็ pick line เส้นนี้เส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้ ทิมออก โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลากลายจาก อันนี้นะมาถึงอันนี้ แล้วก็ทีมที่เหลือออก โอเคครับทีมเรียบร้อยแล้ว ก็ทิกถูก โอเคก็จะเป็นนี้ เหล็กก็จะหายไปมาดูที่ 3D นะครับ เหล็กเราก็จะเรียบแบบนี้เลย โอเคครับเราได้แบบนี้ละแต่ก็ยังไม่ถูกนะมาที่ เราดู section นี้นะตัด section นี้มา ก็มาดูที่ section นะครับจริงๆแล้ว ตัวนี้มันต้องสูงขึ้นเท่านี้เนาะ เพราะงั้นให้เราวัดเราต้องยกสูงขึ้นมาในเดียว นี้เท่าไหร่ประมาณ 0.55 นะก็ปรับตัวนี้ ปรับค่า vertical เป็น 0.055 โอเคจะขึ้นมาอย่างนี้เพราะว่าตรงกระเบื้องตัวนี้พอดีนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วให้เรามาที่เดี๋ยวจะสร้างหลังคาปิดดูที่ 3D ก่อนเลยนะครับ 3D เราได้ประมาณนี้ โอเคที่เดี๋ยวเราจะสร้างหลังคาปิดนะครับ หลังคาปิดถามว่า มาดูที่ section ทำไมต้องอย่างนี้นะ เดี๋ยวเนื้อหลังคาก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือประมาณ2เซนครึ่ง copy ขึ้นไปอีกประมาณ 0.025 นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวหลังคาแต่จริงๆแล้ว หลังคาอาจจะเป็นแบบนี้นะ เอียงมาอย่างนี้แต่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นแผ่นๆเดี๋ยวเราจะ วางเทิร์นแค่นี้ ก็จะยืดมาจากขอบนี้ประมาณ3เซน 3-4 เซนแล้วก็ copy ออกมา หรือ offset ก็ได้นะ offset 0.04 โอเค pick line เดี๋ยวปลายกระเบื้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างหลังคากันนะครับโดยใช้คำสั่ง Roof by Extrusion นะครับ ก็มาที่ด้าน right แล้วกันด้าน right ทางด้านนี้ ก็เดี๋ยวเราสร้างเส้นอ้างอิงไว้แล้ว ก็มาเลือก Architect Roof by Extrusion นะครับตัวนี้ แล้วเลือก Pick a Plan ก็เลือก แผ่นนี้แล้วกันครับ ก็คือรูปด้านนี้แหละครับแล้วก็ ให้เราลาก pick line เลือกเส้นนี้เลย นะครับโอเค แล้วก็ยืดมาให้สุด ชนตรงนี้นะครับ ลดลงมานิดนึง คือจริงก็คือเดี๋ยวสร้าง reference plane ขึ้นดีกว่า ให้มัน ตั้งฉากแบบนี้แล้วก็ลากขึ้นมา โอเค นะครับส่วน ตรงนี้ก็ให้หยุดอยู่แค่เส้นนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็ทิกถูกไป มาดูที่ระดับคานหลังคา มันก็จะได้ประมาณนี้ ให้เราเลือก หลังคาชุดนี้นะแล้วก็ ขยับมาให้สุด ขอบแค่นี้พอขอบเชิงชาย แค่นี้นะโอเคเรียบร้อยนะครับมาดูที่ 3D เห็นไหมเราได้ตัวนี้อันนี้เป็นโมเนียนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน material ใหม่เป็นตัว แพตตี้และกันตัวนี้นะครับทีนี้ให้ปรับตัว นี้เป็น to cut square Facia depth เท่ากับ 0.025 ต้องเป็น pump cut to cut pump cut โอเคอ๋อโอเค ได้แล้วครับ 0.05 นะครับอ่ะเราก็ได้หลังคามา มันก็มียื่นมานิดนึง เรามาดูข้างบน นะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวปรับรูปที่ด้าน left ใหม่ ด้าน right นะครับ ตัวนี้ก็ edit เลือกแล้วก็ edit by plane เลือกตัวนี้ครับ edit profile ตัวนี้แล้วก็ ลากตัวนี้มาให้ชนที่สุด โอเค delete นี่ออกครับ แล้วก็ที่ถูก เลือกตัวนี้ลบออกทั้งหมดเลยไม่ได้ใช้ละ โอเคครับก็อย่างนี้ที่เหลือก็คือจบด้วยตัวครอบ ก็ ตัวนี้จริงๆมันตรงนี้เมื่อกี้ผมปรับเป็น 0.25 ถูกแล้วเพราะว่า หลังคาตัวนี้จริงๆเราต้องปรับให้มันหนาแค่2 เซนนะเพราะตัวนี้ ถ้าดูเนี่ยดูในทรง 3D อ่ะ ดูในทรง 3D เนี่ย มันอมอยู่ใน เชิงชายนิดนึงนะครับเพราะงั้นต้องปรับตัวกระเบื้องตัวนี้ ให้ edit นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ให้มันหนานี้หนาจริงก็คือ 0.025 นะครับ โอเคครับกระเบื้องก็จะหนาแค่นี้ ลองปรับเป็น realistic ดูนะครับก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับ เป็นเฉด เรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ในส่วนของ เชิงชายตัวหลัง มาเทียบหลังคา เราจะมีในส่วนของ ตัว structure beam นะครับ แล้วก็ Facia ตัวนี้ Facia ที่เป็น ที่ทำจากคาน เดี๋ยวเราจะลาก ขึ้นไปก่อนโอเคแล้วก็มาดูในส่วนของ ด้าน right นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้ เราลดลงมาจาก ระดับตรงนั้น มาถึงนี่เท่าไหร่เอ่ยวัดนะครับ จากทางเส้นนี้ถึงนี่ 0.77 นะครับลบ ค่า z นะครับ ลบ 0.77 โอเค โอเคนะประมาณนี้35นะเพราะว่าไม้ตัวนี้มันเอียงนะไม้ตัวนี้มันตรงจริงๆหน้าตัดมันคือเท่ากัน ก็ ปรับมาที่ 3D นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรา ดูที่รับหลังคานะ แล้วก็ขยับมาให้มัน เสมอกัน โอเค ส่วนตรงนี้เราก็ ประมาณนี้โอเคครับแล้วก็เดี๋ยว mirror กลับไปฝั่งนู้นเลย เรียบร้อยนะครับดูที่ 3D เราก็จะมีไม้ทั้งสองข้าง ก็เดี๋ยวตรงนี้จะจบด้วยตัวครอบ นะครับ แล้วตัวด้านข้างนี้ก็จบด้วยตัวครอบเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาใส่หลังคาชุดบนกัน ตัวหลังคาล่างยังมีอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเรา หายมันไปแล้วกันหลังคาตัว นี้นะ เป็น wireframe นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ โอเคนะเห็นเป็นโครงหลังคาโครงไม้ แล้วก็เห็นหลังคาข้างบน ทีนี้เราก็มาใส่ชุดบน ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวขอปรับเรียกหลังคากลับมาก่อน โอเคนะแล้วก็เดี๋ยวปรับตัวนี้ เป็น ตัว to cut นะครับ ปรับตัวนี้เป็นจุดหนึ่ง ปรับตัวนี้เป็น to cut square โอเคครับ แล้วก็ เอาเชิงชายมาใส่ architect Roof Fascia ตัวนี้สามารถใส่ได้รอบนะเพราะว่า เชิงชายมันตั้งฉากกันทุกด้าน โอเคนะ โอเคแล้วก็เลือกเชิงชาย ใส่ใหม่ทีนี้เราก็มาใส่เชิงชาย ส่วนนี้กันนะครับก็มาที่ Roof Fascia เลือกตัวนี้ เลือกตำแหน่งนี้เลือกตรงขอบบนของ อันนี้ ก็อันนี้นะ อันนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อย escape ออก เราเลือกตัวนี้แล้วก็ปรับตัวนี้เป็น 0.055 ยกขึ้นนิดนึงโอเคครับ เรียบร้อยโอเคแล้วเรา มาใส่ตัว หลังคากันมาที่ ด้านไลน์นะครับด้านไลน์ด้านนี้ ทีนี้เรารู้ว่าตรงนี้เราต้องยกขึ้น ให้เลยขอบไม้มาสัก4 เซนนะสูงขึ้นจากนี้เซนหนึ่ง เราก็สร้าง reference plan ขึ้นมา นี่ก็ได้ pick line แล้วก็ offset มาเป็น 0.04 นะ เส้นนี้แล้วก็ 0.025 นี่ประมาณนี้ นี่ปลายกระเบื้องอยู่นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหลังกระเบื้อง ก็มาถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ ขอสร้างอีกเส้นหนึ่ง คือเส้นยอดหลังคา โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วก็มาที่ Architecture Roof by Extrusion โอเคครับเลือก วิวนี้นะ แล้วก็ใช้ pick line เช่นนี้ครับ แล้วก็ขยับตรงนี้ให้พอดีแค่ตรงนี้ แล้วก็ขยับตรงนี้ให้พอดีกับตรงนี้ เรียบร้อยครับแล้วก็ เลือกตัว SCG Practice นะครับที่ถูก เรียบร้อยนะโอเค ตรงนี้คลิกขวาเลือกนี้นะครับแล้วก็ปรับเป็น To Cut Square แล้วก็ปรับนี้เป็น 0.025 โอเคครับเรียบร้อย ตรงนี้ก็ได้แบบนี้ จริงๆแล้วเดี๋ยวเราขอ edit อีกทีหนึ่ง ปรับตัวโปรไฟล์นะครับตัวนี้ ได้อย่างนี้แล้วครับก็มีเลือกกับ โอเคได้สองด้าน ก็คลิกถูก เรียบร้อยได้สองด้านแล้ว เรามาดูที่ระดับคานหลังคา อันนี้เราตัดไม่ถึงนะปรับที่ view length ปรับเป็น3 section view length ปรับเป็น2โอเคนะครับได้แล้วแล้วก็ ขยับเส้นนี้นะครับจะมีจุด เลือกหลังคา นี่อยู่นี่มองไม่ค่อยเห็น โอเคนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขยับ มาชนตัวเชิงชาย โอเคนะครับเรียบร้อยดูที่ 3D ก็ หลังคาเราก็เสร็จเรียบร้อยมีเชิงชายปิด3ด้าน แล้วก็เลือก หลังคาตัวนี้ โอเคหายไป ประมาณนี้ครับ ก็เราก็ได้หลังคามานะครับ แล้วก็ลองดูในส่วนของ 3D View โอเคนะประมาณนี้นะเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาใส่พวกบัวขอบหน้าต่าง ตัวหลังคาที่กบมุมแล้วก็ใส่ฝ้าชายคาใส่ฝ้าในอาคารนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ